<laughs>
ไม่ได้ด้วย
ฉันอัด ฉันอัดวิดีโอ แม่ถ่ายวิดีโอ
เอามาแข้ง
มือตลาดเด้อ ไปให้งานน้ำตาผ่านโอ้ตา ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอแล้ว
ส้นตีนแล้ว
ได้หลายอยู่ว่ะยายวัน
คุณอยากมอบน้อง
<laughs> ยายหนอมเรียกนู่นยายหนอมอยู่นู่น ได้อยู่อ่ะ อย่าไปดิ
ไปนู่น น้ำชาเย็นเห็นไหมน้ำชาเย็น กินฟรีตลอดทุกวันฮะ อะไรเนี่ยของใคร มันของพี่เจมบอลเลยอ่ะแม่ แม่ แม่มันของพี่เจมบอลเลย ฟัง
โอ้ยของใครก็ซื้อได้มันมียี่ห้อเหมือนกัน